เอาดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะฮะจาก part ที่แล้วนะครับผมเราได้มายึดเมืองเมืองนี้ของพวกชาวกอนะครับและผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้อะไรมาบางอย่างครับเกี่ยวกับการดูแลหรือว่าเกี่ยวกับภาษีของเมืองนะครับทุกคนเห็นไหมรูปหน้าคนที่มี2สีครับมันคือ เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งมันมีความแตกต่างกันนะครับทำให้ตัวค่าตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมาถึง 50% ส่วนตรงนี้นะครับเกี่ยวกับ ความไม่สงบสุขในเมืองเนาะนะครับเพิ่มมาที่ 30% นะครับ เราอะนะครับจำเป็นที่จะต้องสร้างนะครับเกี่ยวกับกฎระเบียบแล้วก็เกี่ยวกับความสุขของดีเมืองเนาะผมจะลองสร้างอันนี้ดูนะครับดูกันว่าไอ้ค่าหน้าคนเนี่ยนะครับมันจะลดลงไปบ้างหรือเปล่านะจาก5นะครับจะเหลือเท่าไหร่กันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค เราก็มาสร้างทหารต่อกันเลยดีกว่านะครับสักหนึ่งกองและนะครับมาที่เมืองหลวงของเรา สร้างทหารต่อ อันนี้เมืองรองเฮ้ยเราได้ทหารมาเพิ่มมาอันหนึ่งวะ เราซื้อเหรอมันทหารรับจ้างอะเนี่ย เคลี้ยงไม้เคลี้ยงหิน นะครับ เติมอีกกองหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ในเมืองเป็นไงบ้างโอ้130ถ้าออกสักคนหนึ่งอะ ก็จะเป็น120แสดงว่าออกเยอะไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามูฟ ขยายอิทธิพลของเราต่อแล้วก็เดี๋ยวเราส่งกองทหารของเราเนี่ยนะครับไปที่เมืองเมืองนี้หน่อยดูค่อนข้างโล่งเกินไป โอเคเติมกำลังพลเรียบร้อย โอ้โห ติดแดงติดเหลืองส่งเยอะเกินนะครับไม่เป็นไรเราสร้างทหารแล้ว ไปที่เมืองนี้นะครับ เราควรจะเคลื่อนพลต่อไหมสเกลเราไม่อยู่แถวๆนี้วะ ศัตรูมี2เดี๋ยวเราส่งสเกลมา survey แถวนี้หน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับมีเมืองอีกไหมไม่มี กองเรือของเรา ผมว่าเราต้องกระจายกันโจมตีกลับมาที่ท่าเรือก่อน โอเคแล้วก็ทูตของเรานะครับเราจะไปมาซิโดเนีย Let's go เอาติดเมืองยังไม่โดนยึดว่าเมืองนี้น่าสนใจนะ ซาโลนาเนี่ย ไป turn ต่อไปครับทุกคน โอ้โหพวกตระกูลต่างๆนะครับในนี้ก็พยายามที่จะขยายอิทธิพล ให้กว้างมากยิ่งขึ้นเฮ้ยอันนั้นน่าจะเป็นกรีกว่ะ อ้าวได้ใครมาเนี่ยคอมเมนต์2น่าจะเกี่ยวกับการรบนะครับ Good Commander เอามาครับถ้าเกี่ยวกับสงครามหรือการรบแล้วก็ เยี่ย ส่งทหารมาที่นี่ก่อนนะครับ1กองอันนี้โอเคสงบสุขแล้วนะครับเรามาดูดีกว่าว่าเฮ้ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี้2 4ก็เหมือนเดิมว่ะ กูคิดไปเองปะเนี่ย เดี๋ยวลองอัปเกรดหน่อยมันอาจจะยังไม่เห็นผล เพราะมันลดแค่ 5% นี้ลด 10% ไอความเหลื่อมล้ำตรงนี้มันน่าจะลดลงไปอีกนะครับ นี่ โอเคยังเหลือ5เหมือนเดิม <laughs> ไป let's go อันนี้ไว้ที่เมืองก่อนได้ปะ โอ้โหติดจัด นี่ไงได้อยู่600ก็เยอะอยู่นะ แต่เราไม่รู้ว่าใครจะมาจากฝั่งนี้หรือเปล่า เราจะโดนซุ่มโจมตีวะถ้าเราทิ้งเมือง ถ้างั้นเราก็ เอานี้ไว้ในเมืองหน่อย1กอง แล้วก็เรามีแม่ทัพคนหนึ่งนี่ อยู่ฝั่งไหน คนนี้ปะ เหมือนจะใช่นะครับคนนี้ ระดับ2ดาว อันนี้ภาษี โอเคภาษีเยอะ นะครับ เราต้องใช้เงินอันนี้ติดลบเลยเหรอ ติดลบเพราะมีใครขึ้นมาหรือเปล่าเมื่อกี้คนหนึ่ง คนนี้เกี่ยวกับ สั่งการ3ดาว ส่วนคนนี้ โอ้โหลบบวกลบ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 บวกบวกนะฮะ ไม่มีอะไรเลย ไอ้นี่เปล่าวะออกก่อนทำให้ภาษีขึ้น ก็ติดลบอยู่ดีนะ แต่เราก็ขยายเมืองอยู่นี่ กำลังขยายเมือง เราค่อยว่ากันนะครับ โอเค แล้วก็มาที่เมืองนี้ครับพัฒนาต่อ เกี่ยวกับการทหารแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่สามารถสร้างทหารได้มีแต่ทหารชาวบ้าน นะครับ ไปแม่ทัพ กษัตริย์ของเราพอไหมมี3กองอยู่ในเมือง น่าจะพออยู่นะ สร้างทหารต่อเพราะเงินพอมีอยู่ 2,800 นะครับ ไปทางนี้เลย กระจายกำลังกันไป มูฟเลยดีปะไปครับทุกคน เข้าสู่ชายแดน ปึ้งโอ้โหสุดจัด แล้วก็เดี๋ยวเราส่งทูตคุยอย่างนี้ก่อนน่าจะกีก ทำการค้าหน่อยแล้วกันแต่จริงๆประเทศเราก็ พวกญาติๆเราก็ทำสงครามกับกรีกอยู่หรือเปล่า เนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ย เหมือนจะใช่เดี๋ยวลองคุยกับญาติของเราหน่อยแล้วก็ไปที่สเกลเรา เปิดแมปหน่อยครับในโซนของฝั่งทางนี้นะ เป็นเยี่ยงไรบ้างโอ้โหมันเยอะว่ะเมืองอะ เมืองเยอะจังเลยฮะทุกคน โอเค สร้างไหมอันนี้ไม่ได้สร้างแล้วเพราะว่า130ถือว่าเยอะอยู่ จริงๆเอาทหารออกอีกสักกองหนึ่งก็ได้อยู่นะให้เหลือสัก120ใช่ไหม ใช่ครับ120 93อันนี้160เยอะอยู่แต่ผมกันไว้ก่อนไงมันติดชายแดนเผื่อโดนซุ่มโจมตี อันนี้เหลือ2น้อยจริง เป็นระแวงว่ะอันเนี้ยผมเหมือนเห็นแบบๆว่ามันส่งกองทหารขึ้นไปข้างบนทางเหนือเว้ยอาจจะวกกลับมาโจมตีที่เมืองนี้ก็ได้นะ ไปทุกคนเทิร์นต่อไปเลย มาซิโดเนีย อุ้ยมันสร้างถนนเป็นหินแล้วครับทุกคน อย่างไวเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นกองทัพศัตรูมาเยอะอยู่นะ เห็นแวบๆเลยเมื่อกี้ชัดเจน ถ้างั้นเราก็รวมกองทัพก่อนดีกว่า เราอาจจะโดนซุ่มโจมตีได้ครับจากในป่า งั้นเดี๋ยวเราเอาเรือไปลาดตระเวนแถวนี้หน่อย ไม่เห็นอยู่ดีนะ งั้นตรงนี้เราจะต้องสร้างสเกลสักคนหนึ่งอะ ที่เมืองนี้แล้วกัน เอาสร้างไม่ได้ครับไม่มีทหาร ลืม ติดลบ300แล้วอะครับทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราสร้างท่าเรือก่อน กำแพงเราอัปเกรดละ จริงๆอยากสร้างตลาดก่อนแต่เอาท่าเรือก่อนดีกว่า ปึ๊บ อันนี้โอเค จริงๆเรา ไปกันหมดได้นะ ล้อมเลย ปึ๊บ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 สัก2อันก็ได้อยู่ โอ้ยมีแค่3กองเองแป๊บเดียว แล้วก็ส่วนสเกลเราเดี๋ยวเราขึ้นข้างบนเลยเปิดแมปหน่อย มี2เมือง1 2 3 4เมืองตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นมี quest อะไรจากส่วนกลางไหม ดูแป๊บ quest จากส่วนกลาง quest จากโรมันเรา อ๋ออยู่นี่นี่เอง quest เรา โอเคงั้นเดี๋ยวเตรียมกองเรือเลยผมขอยึดเมืองนี้ก่อน เราจะออกจากพื้นที่นี้ไม่ได้เลยถ้า ยังมีเมืองของพวกกออยู่ที่เมืองตรงนี้นะครับ ถ้าไหวอยู่เดี๋ยวเราสร้างกำลังพลรอเลย ยังไงก็ได้ใช้ครับ เพิ่มทหาร2ได้เดี๋ยวเราส่งมูฟปุ๊บ เมื่อกี้เหมือนเห็นพวกกอมันเยอะมากนะตรงเนี้ย ไปครับ เราควรเสริมกำลังดีไหมเกณฑ์เพิ่มสัก1กองไป ไอ้พวกนี้ทหารรับจ้าง โจมตีแรงอยู่เอามา เอาไปไม่ถึงมาซิโดเนียครับ ลืมไปเลย ว่าเรามีทูตกำลังเดินทาง ไปขอทำการค้าอยู่ 2,200 อันนี้กรีก โอ้เราทำการค้าอยู่แล้วอันเนี้ย ไปครับเข้าฝั่งนู้นเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามูฟขึ้นเหนือ ตรงนี้เราจะทำสงครามเนาะนะครับเรามาเริ่มเลยดีกว่าครับบุกเมืองกอ เมดิโอรานอะไรสักอย่างยาวที่เป่งชื่อโคตรยาว ลุย ศึกครั้งนี้ หมูหมูแน่นอน เตรียมทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบ โอ้โห ลุยกันเลยครับทุกคนครับ มาโอเควันนี้อยู่หน้าประตูเมือง <laughs> คราวที่แล้วอ้อมหูอ้อมเกินนะ อ้อมจัดอันนี้ออกมาเลยครับไม่จำเป็นเสือ อันนี้หลักก่อนหลักปึ้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพลปลาหอกเราเนี่ยก็จะตามนะครับรถเข็นไป ประมาณนี้ กองธนู อยู่ปีกขวานะครับ ไม่ใช้ไฟนะครับแล้วก็ไม่เดินหนี ส่วนทหารราบนะครับปลาหอกเราเตรียมหอกเอาไว้และทหารรับจ้างนะ1กอง120นาย แน่นชุดมากครับ แม่ทัพมาทั้ง3คนเลยครั้งนี้ ต้องเอาเมืองนี้ให้ได้นะ ศึกครั้งนี้เพื่ออาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ ทหารของเราจะแพ้ไม่ได้ จงยึดเมืองแห่งนี้ให้จงได้ ลุย Start Battle Let's go ครับเดี๋ยวเอารถเข็นเนี่ยเข้าไปก่อนเลยระดับแรกนะแล้วก็เดี๋ยวกองธนูเนี่ยนะครับเราจะปิดไฟไม่ใช้ไฟนะครับอยู่ปีกขวานะครับเพื่อ เขาเรียกว่า ตีกำลังเข้าไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกองทหารราบที่เป็นพลปลาหอกเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับให้ปลาหอกได้โดนศัตรูนั่นเองแม่ทัพทั้ง3นายนะเดี๋ยวเรามูฟมานี่เลย รอโอกาสที่จะชาร์จศัตรูนะครับ แล้วก็ทหารรับจ้างนะครับอาจจะยังไม่มีบทบาทอะไรมากนักนะแต่เราก็เตรียมเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อฉุกเฉิน Let's go ทหาร ลุยไปข้างหน้า ประตูเปิดอ๋อมันปิดแล้วครับ รอเลย ทหารโรมันของเรา สีแดงแรงฤทธิ์ นี่ทหารรับจ้างที่เราเพิ่งรับจ้างมานะครับทุกคน โอ้โหบอกกันเลยครับว่าเมืองนี้ก็มิอาจรอดไปได้ ธนูเริ่มยิงแล้วครับ เดินไปข้างหน้า เข็นไป เย่อันนี้ทหารเจน1ส่วนทหารเจน2เจน2เราเนี่ยก็คงยังต้องรออยู่นะครับ ศัตรูก็คือแบบวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะครับเราโดนธนูยิงฟรีที่ป้อมนะ งั้นเราก็ต้องมูเข้าไปอีกหน่อย เราได้ปาศัตรูโดน โอเคแล้วก็เดี๋ยว มูฟไม่ทับเราครับ ธนูน่าจะถึงอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกทหารรับจ้างก็จะมีแบบว่า skill นะครับเชิญชวนให้มาโจมตีอะไรประมาณนั้น เคลี้ยง อาวุธ โดนอยู่โอ้โหโอ้โห โดนนิดหน่อยนะครับ ศัตรูมีน้อยอยู่รอบนี้ แต่เราก็เหมือนเดิมครับพยายาม save กองกำลังทหารเรา ให้ได้มากที่สุด อันนี้คือ เนี่ยมันทำไงวะดูนะแป๊บนะ หลอกล่อศัตรูด้วยการเยาะเย้ย เยาะเย้ยศัตรูเร็ว เขาเรียกว่า ทำให้ศัตรูโมโหฮะแล้วก็เคาะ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  เคาะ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 นะครับโอเค เดี๋ยวเราเอาทัพแรกเข้าไปก่อนนะครับเป็นกองทัพธรรมดา ทหารที่แบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเข้ามาตรงนี้ก่อนระดับแรกนะ go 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 แล้วก็เดี๋ยว มาเลยครับทหารปาหอกเรา รวมกันมา ชาร์จแล้วครับที่หน้าประตูเมือง กูโดนพวกเดียวกันทหาร เมื่อกี้เหมือนโดนธนูโดนหอกของพวกเดียวกัน <laughs> ไปเดินไปข้างหน้าดีกว่า ไป เดินหน้า ไปครับ ธนูยังไม่ต้องใช้แล้วกันนะ อันนี้เป็นธนู แม่ทัพทั้ง3นาย เดี๋ยวเราต้องล่องเรือไปบุกคาเทศอีกอะ เดินทางไกลจริงๆเลย ที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับ โอเคระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราให้ กองทหารเราเดี๋ยวเดินกองทัพไปก่อน นะครับเพื่อเตรียมกำลังพลที่จะต้องบุกนะครับที่จุดใจกลางของเมืองเมืองนี้ ไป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 เราทหารโรมันที่แข็งแกร่ง ตื่น โอเค จัดขบวน ฟึมฟึมนะครับรอเลยเดี๋ยวรอก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้แม่ทัพเราเริ่มมาแล้วฮะ โอ้โหเบียดจัดครับที่หน้าประตูเมืองตอนนี้ ก็คือทางมันมีแค่ทางเดียวเนาะ แย่งกันเข้าแบบโอ้โหเบียดยังเบียดอะ ควันคุ้งไปหมดเลย เดินมาแล้วครับตอนนี้ เตรียมความพร้อม เราเตรียมความพร้อมก่อนนะทุกคนนะใจเย็นๆนะ มันมีน้อยก็จริงมันมีแค่นี้ก็จริงแต่ว่าเราจะ ต้องรอก่อน ให้กองทัพเราพร้อมก่อนนะครับ เราจะไม่รีบเร่งอะไรขนาดนั้นนะ ไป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  ทหารของข้า จัดกองทัพให้เร็ว อย่ารีรอลีลานานเกิน อันนี้กองธนูเรานะครับเดี๋ยวเราจะ ให้กองธนูอยู่ตรงนี้แหละเราจะไม่บวกด้วยกองธนูเรานะครับ โอเค ไปเดี๋ยวทัพแรกเนี่ย ให้มาตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน มุมนี้ครับ แล้วก็3ทัพนี้ เป็นกองหลังคอยปาหอกนะครับอันนี้เป็นหน่วยชาร์จเราจะอ้อมฝั่งมาฝั่งนี้แล้วกัน กระจายกำลังกันมานะครับแล้วก็ฝากแม่ทัพคนหนึ่งไว้ตรงนี้ ไว้คอยคุม3กองร้อยนะตรงนี้ อ้อมกันมา ไปไปไป ไปแม่ทัพของเรา ด่วนๆ ศัตรูมาแล้วครับ เคลี้ยงหอก ขว้าง จะเคลี้ยงจะขว้างจะอะไรก็ช่างจะโดนแน่นอนครับจังหวะนี้ เฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย บวกเลย เหมือนจะแตกนะครับกองทัพราบของเรา แตกหนึ่งนะครับของเรา งั้นก็เอาเลยแล้วกันทหาร ไปช่วยเหล่าทหารของเราเร็วทหาร ชาร์จแล้วครับ ตะลุมบอลแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง นี่เลย จัดการครับปะทะ ตอนนี้แม่ทัพศัตรูโดนล้อมนะครับแล้วก็พยายามหนีเรียบร้อยครับ เย้แม่ทัพศัตรู ตายเรียบร้อย <laughs> นะฮะ ถ้างั้นแล้วก็เรามาเลยตะลุมบอลมัน ธนูไม่ต้องมานะ stop ก่อน อุ้ยแม่ทัพเข้าก่อนเลยเหรอ อือหือ แม่ทัพยังเอา อือหือ เดี๋ยวผมสั่งก่อนไม่ให้ใช้ปลาหอกจะโดนแม่ทัพ ปลุกขวัญกำลังใจ โอ้โหโดนขนาดนี้ครับ เจ้าพวกกอจะเหลือแรครับผม โอ้โหพุ่งเข้าไปแล้วแม่ทัพเราอยู่ไหนเนี่ย นี่เข้าแบบมั่วจัดอะโอเคชนะโอ้เสียเยอะกว่ารอบที่แล้วอีก <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่ารีบเล่นไงนะครับ ในที่สุดเราก็ยึดเมืองนี้ได้เย้ โอ้โห ไม่ค่อยดูเดือดเท่าไหร่นะแต่เราก็เสียเยอะ <laughs> เสียเป็น100กับ200นายเมื่อกี้ รีบไงฮะรีบเล่น เรียบร้อยครับตรงนี้ ดูนี้เป็นไงบ้างในเมือง โอ้โหความเหลื่อมล้ำอย่างเยอะ เราสร้างนี้เลย ตาม step ของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราต้อง move จริงๆอะอยากจะ move มากๆเลยครับแต่ผมไม่ชัวร์นะว่ามันมีกองทหารอะไรซุ่มอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราต้องถอน scout ออกมาก่อน เหมือนจะมี กองเรือ มาครับลงเรือก่อนเลยขั้นแรก ตรงนี้เป็นไงบ้าง 135% ติดเรื่องของตัวภาษีเนาะ งั้นเราสร้างตลาดต่อนะครับเพื่อ เพิ่มนะครับ การเก็บภาษีให้เยอะขึ้น ส่วนตรงนี้นะครับเราน่าจะสร้างเสร็จแล้วไอ้นั่นน่ะ เนี่ยลดไปตั้งอันหนึ่งจาก5อันนะครับเพราะตอนแรกความเหลื่อมล้ำมัน 50% นี่ตอนนี้เหลือ 40% แสดงว่าเกี่ยวนะครับโอเคต่อไปก็ตรงนี้เลย ความเหลื่อมล้ำมีอยู่5เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องสร้างไอตัว ห่อนี้ขึ้นมา เรียบร้อยอันนี้สร้างเสร็จแล้ว ต่อไปก็ถนนเดี๋ยว อันนี้ ความสงบสุขแล้วกันนะครับ เพิ่มไป เราจะได้แบบว่าได้เงินเยอะจากเมืองนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะ ส่งทหาร มาเมืองนี้โอ้โหไม่ถึง อันนี้แม่ทัพว่ะ กษัตริย์ถึงปะกษัตริย์ก็ไม่ถึงครับ ส่งมา1กองก่อน อันนี้1เป็น2เนาะ ไปค่อยๆมาแล้วก็เดี๋ยว แม่ทัพตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย51แล้วครับ ดูทรงเหมือนใกล้จะขิด1 2 3 3นายมานี่มา ไปบุกเกาะ แบ่งทหารไปแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเรา reuse ใช้นี่ก่อน อุ้ยมีทหารม้าด้วย ม้าหน่อยแล้วกัน โอ้โหเงินหมด โอเคทุกคนหุ้ย ม้าดีไหมวะ ไม่เอาม้าดีกว่าทุกคน เอานี่ก่อน มันก็หมดอยู่ดีเงินน่ะ เราสร้างก่อนสร้างคนแล้วก็เราจะต้องเอาไปลงเรือนะครับบุกคาเทศ สวยงาม อันนี้ก็สร้างอยู่อันนั้นก็สร้างอยู่ โอเคแล้วก็ทูตเราถึงมาซิโดเนียหรือยัง ใกล้แล้วอาจจะยัง มันเดินไม่ได้เหรอเนี่ยก็เดินมาอีกนิดหน่อยไงทหาร ไป เทิร์นต่อไป มันซุ่มอยู่ในป่าปะวะ ลบเสร็จแล้วก็ถอนทหารออกมาเลยนะจริง รวมกำลังพลมาแล้วครับพวกกอ เงินขึ้นมาอยู่ ได้อยู่ทั้งนั้นอ่ะ เรากลับไปที่เมืองหลวงก่อนแล้วก็บำรุงทหารที่บาดเจ็บ ต่อไปก็ มูฟมาที่เมืองนี้เลยครับแบ่งกระจายกันบริหาร ก่อนแล้วกันเพราะเรามีเมืองเยอะแล้ว สร้างกำแพงเมือง ต้องสร้างนะครับเพื่อขยายประชากรในเมือง เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ สร้างเกี่ยวกับฟู้ดก่อน อันนี้สร้างไม่ได้เงินไม่พองั้นสร้างฟู้ดก่อนแล้วกันครับอาหาร โอ้โห <laughs> ความเหลื่อมล้ำอย่างเยอะ ชัดเจน อันนี้ โอ้โหเงินจากลบ300เหลือลบ120งั้นยังไม่ต้องสร้างอันนี้ เรามาจัดการอันนี้ก่อนดีกว่าผมว่าจำเป็นอันเนี้ย ความสงบสุขบวก 10% อันนี้เกี่ยวกับ ท่อเนาะมันคงจะเกี่ยวกับหนูอะ ความสะอาด ก็เกี่ยวอยู่งั้นเอาเกี่ยวความสะอาดก่อนแล้วกันนะครับเราสร้างเรื่องของตัวรางน้ำ อันนี้นะครับมาลงเรือ2กองนี้ลงเรือครับ เดี๋ยวรออีก รอ บำรุงกองกำลังทหารครับเราจะบุกคาเทสที่เมืองนี้ กองเรือคาเทสนี่นะ โอเค ปึ๊บสเกลเราต้องมูฟมาแล้วครับคอยสังเกตการณ์แถวๆนี้ ผมคิดว่าน่าจะมาชัวร์ๆและอย่างเยอะนะครับกองทัพศัตรู เหลือกี่ turn เนี่ยเช็คโอ้โหติดลบครับรอบต่อไป คาเทสตรงนี้นะ ติดลบแล้ว อันนี้พวกแค่ซ่อมทหารนี่ โอ้โหโล เราต้องเพิ่มเงินนี่ เจ๋มแจ๋วเจ๋ม <laughs> เจ๋มแจ๋ว ไป มาซิโดเนีย โอ้โห นั่นไงซุ่ม โอ้ my god ผมก็ว่าอยู่เห็นแวบๆมันซุ่มโจมตี โอ้โห ว่าแหละแปลกๆ ป้องกันได้ปะเนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องดู มายังไงวะทำไมไม่เห็นเลยวะ โอ้โหกองทัพใหญ่ด้วยครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอเคครับเดี๋ยว part นี้เนี่ยเราจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันเลยว่า part หน้าเนี่ยเราจะเสียเมืองที่เพิ่งยึด ได้หรือเปล่านะโอเคเจอกัน part หน้าครับทุกคนครับบ๊ายบายครับ